กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toto Spoil แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Hunt เกมล่าคน จับล่าฆ่าโหด เป็นหนังที่เข้าฉายในปี 2020 นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ Toto Spoil ด้วยนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าเครื่องบินของกลุ่มคนรวยครับกำลังเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินอยู่กับบรรยากาศผ่อนคลายอยู่นั้น และกำลังคุยเรื่องวายอยู่ ก็มีชายแปลกหน้ารูปร่างอ้วน ที่พวกเขาลักพาตัวมา ก็ได้ตื่นขึ้นมาก่อนเวลาครับ ชายแปลกหน้าคนนั้นเดินมุ่งหน้าเข้าไปหาพวกเขา ขณะที่พวกเขาอยู่บนเครื่องด้วยความหวาดกลัว พวกคนรวยที่จับตัวมาถึงกับตกใจเลยทีเดียวครับ หนึ่งในแก๊งคนรวยที่บอกว่าตัวเองเป็นหมอ ก็ได้บอกให้เขานั่งลงครับ และให้เขาสงบสติอารมณ์ ชายที่บอกว่าเป็นหมอ ก็ได้ใช้ปากกา แทงเข้าไปที่คอของชายแปลกหน้าทันทีครับ ผู้ชายคนนั้นก็ได้ล้มลงไป แล้วก็ได้มีเลือดจำนวนมากครับ พุ่งสาดกระจายไปทั่วบริเวณครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ชายแปลกหน้าก็พยายามต่อสู้กลับทำให้คนบนเครื่องเกือบควบคุมสถานการณ์เอาไว้ไม่อยู่ครับ แต่โชคดีที่อาทิน่าผู้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ ได้ยินเสียงตะโกนโวยวายก็เลยเดินออกมาดูอย่างใจเย็นครับ และอาทิน่าก็ได้ใช้รองเท้าส้นสูง แทงเข้าไปที่ดวงตาของชายแปลกหน้าคนนั้นอย่างเลือดเย็นครับ จนชายแปลกหน้าคนนั้นล้มลงไป และก็ตายไปอย่างที่สุดครับ หลังจากนั้นศพของชายแปลกหน้าก็จึงถูกลากเอาไปไว้ในห้องที่มีผู้หญิงผมทอง นอนไม่ได้สติอยู่นั่นเองครับ แล้วตัดภาพมาที่ฉาก เมื่อผู้หญิงผมทองคนนั้นตื่นขึ้นมาครับ เธอกลับพบว่าเธอตื่นขึ้นมาในป่า พร้อมกับคาบสิ่งของเอาไว้ในปากครับ ซึ่งถูกล็อกไว้ด้วยลูกกุญแจ สาวผมทองพยายามตั้งสติครับ และพยายามเดินออกมาที่ทุ่งหญ้า ก่อนที่จะเห็นว่าในสถานที่แห่งนี้ครับ ไม่ได้มีแค่เธอที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มีคนอีกจำนวนไม่น้อยครับ ที่ตกสภาพแบบเธอ แต่เธอก็ได้สงสัยว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หลังจากนั้นไม่นานครับ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีลาย ก็เดินออกไปเปิดกล่องปริศนาที่ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้าครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ อยู่ๆ ก็มีหมูตัวหนึ่งครับ วิ่งออกมาจากกล่อง ชายเสื้อลายก็ได้เดินเข้าไปในกล่องนั้นอีกครั้ง และเขาก็ดึงของที่อยู่ในกล่องนั้นออกมาครับ และเขาก็พบว่าในกล่องใบนั้นมีอาวุธปืน ระเบิด มีด อยู่เต็มไปหมดเลยครับ คนที่เหลือนะครับ เมื่อเห็นอาวุธแล้วก็เดินเข้ามาหยิบอาวุธไปคนละชิ้น2ชิ้นครับ ผู้หญิงผมทองก็ได้พบลูกกุญแจครับ ที่เอาไว้ไขสิ่งที่เธอคาดอยู่บนป่านั่นเองครับ และทุกคนก็ได้ใช้กุญแจไขออกอย่างรวดเร็วครับ ในขณะนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นครับ สาวผมทองก็ได้โดนกระสุนนะครับ เป่าเข้าไปที่หัวเป็นคนแรกครับ ต่อมานะครับหญิงสาวอีกคนก็เลยวิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิตครับ แต่โชคร้ายที่เธอตกลงไปในหลุมกับดักที่กลุ่มผู้ล่าได้ทำเอาไว้ และชายเสื้อสีน้ำตาลครับ ตัดสินใจวิ่งผ่านรูกระสุนไปช่วยเธอครับ ซึ่งเมื่อเขาวิ่งไปถึงหลุมนะครับที่เธอตกลงไปนั้นเขาก็ได้เห็นว่าหญิงสาวผู้โชคร้ายคนนั้นโดนเหล็กแทงทะลุท้องทะลุหน้าแข้ง ซึ่งเป็นกับดักของกลุ่มคนรวยนั่นเองครับ หญิงสาวได้พูดว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉันแท้ๆ และแล้วชายเสื้อสีน้ำตาลก็ได้ดึงเธอขึ้นมาครับเขาจะแบกเธอเข้าไปในป่าแต่ทว่าความโชคร้ายครับชายคนนั้นเดินไปหยิบกับระเบิดครับ แล้วระเบิดก็ได้ทำงานทันทีทำให้ชายชุดสีน้ำตาลครับร่างแหลกสลายส่วนผู้หญิงนะครับร่างกายช่วงล่างขาดไปและเธอก็ได้กระเด็นตกลงไปในหลุมนั้นอีกครั้งครับตัดภาพมาที่ชายเสื้อสีฟ้าครับเขาก็ได้วิ่งหนีตายครับจนมาถึงรั้วที่ล้อมป่าแห่งนี้เอาไว้แล้วก็มีอีก3คนครับเดินมาพบกันพอดีพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะปีนรั้วนั้นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของป่าครับ แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังปีนรั้วอยู่นั้นนะครับลูกธนูก็ได้พุ่งมาจากด้านหลังครับพุ่งมาเสียบทะลุชายแก่ ชายแก่คนนั้นก็เลยตัดสินใจและหันหลังวิ่งพร้อมกับยิงปืนไปข้างหน้าครับพร้อมกับพูดว่าตายเป็นตายในขณะที่วิ่งยิงปืนอยู่นั้นนะครับก็ได้มีลูกธนูยิงมาที่ชายแก่อีกหนึ่งดอกแล้วดอกที่2ก็ได้พุ่งมาเสียบที่ลำคอของชายแก่ทำให้ชายแก่คนนั้นนะครับได้ล้มลงไปกองที่และเขาก็โดนระเบิดซ้ำมาอีกลูกเลยทำให้ชายแก่ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยครับตัดภาพมาที่ชายเสื้อฟ้าครับพวกเขาวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือในร้านขายของชำครับที่มีสองตายายนั่งขายของชำอยู่หลังจากนั้นนะครับชายเสื้อฟ้าก็ได้ขอยืมโทรศัพท์และได้โทรไปแจ้งตำรวจด้วยความร้อนรนครับและในขณะที่พวกเขากำลังยืนรอตำรวจอยู่นั้นนะครับหญิงสาวก็ได้มีน้ำลายท่วมปากครับ และก็ล้มลงไปนอนกองอยู่บนพื้น สาเหตุที่เธอลงไปบนพื้นก็คือเธอได้กินขนมที่ร้านเข้าไปครับแล้วพวกเขาก็เลยรู้ทันทีว่าสองตายายนี้คือพวกที่ลักพาตัวเข้ามายายแก่ก็เลยวางแก๊สพิษไว้ในร้านครับและตาแก่ก็ได้ใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปที่ชายเสื้อฟ้าจนล้มลงไปกองที่พื้นครับหลับแล้วไม่ตื่นเลยทีเดียวครับชายเสื้อฟ้าหลังจากนั้นสองตายายจึงเริ่มทำความสะอาดร้านครับ และได้ลากศพทั้ง3คนไปซ่อนเอาไว้ในร้านเพื่อรอต้อนรับเหยื่อรายต่อไป ในขณะนั้นก็ได้มีเสียงวอมาบอกสองตายายว่ามีคนกำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านซึ่งคนนั้นก็คือคริสตันผู้หญิงเสื้อสีฟ้าครับ เมื่อคริสตันเดินมาถึงร้านนะครับเธอถามตายายว่าเธออยู่ที่ไหน ตายายบอกเธอว่าเธออยู่ที่รัฐอาร์คันซอเมื่อเธอได้ยินสองตายายบอกเธอใจเย็นมากๆเธอจึงขอซื้อบุหรี่มาหนึ่งซองแต่เมื่อตายายทอนเงินให้เธอเธอกลับรู้ทันทีว่าสองตายายนี้คือแก๊งที่ลักพาตัวเธอมา และทุกๆอย่างที่ร้านแห่งนี้คือการจัดฉากครับ เพราะราคาบุหรี่ที่รัฐอาร์คันซอไม่ใช่ราคาเธอเลยเข้าไปจัดการสองตายายครับโดยที่สองตายายไม่ทันตั้งตัวจนทั้งคู่ได้นอนลงไปกองอยู่บนพื้นครับโดยที่ไม่มีทางตื่นขึ้นมาได้อีกเลย จากนั้นคริสตันได้เดินออกมาจากร้านครับพร้อมกับถือปืนลูกซองหนึ่งกระบอกเธอสังเกตดูรถที่อยู่หน้าร้านเธอได้เห็นว่ามันมีกับระเบิดที่ถูกวางบนล้อรถครับและในระหว่างที่คริสตันดูลาดเลาอยู่นั้นก็ได้มีโดรนสำรวจบินมาครับและเกลิก็ได้ยิงโดรนสำรวจเหล่านั้นตกลงมาครับ เธอและเกลิก็เดินทางไปด้วยกันเพื่อที่จะหาทางออกไปจากป่าแห่งนี้ครับในระหว่างนั้นเกลิก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้ยินมาว่าในทุกๆปีที่มีอิทธิพลจะจับตัวคนเพื่อเอามาล่าที่คฤหาสน์หลังหนึ่งครับซึ่งคริสตันก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องที่เกลิพูดมาเลย ในตอนนั้นเธอสนใจแค่เรื่องเอาตัวรอดออกจากป่าแห่งนี้ ทั้งสองเดินตามทางรถไฟไปเรื่อยๆครับและแล้วก็มีรถไฟวิ่งมาพวกเขาก็เลยวิ่งตามรถไฟไปครับ และก็กระโดดขึ้นรถไฟไปอย่างทุลักทุเลและพวกเขาก็ได้ขึ้นรถไฟมาได้แต่เมื่อพวกเขาขึ้นรถไฟมายังไม่ทันได้พักหายใจเลยครับพวกเขาก็พบผู้ลี้ภัยที่หลบซ่อนอยู่ในโบกี้แต่เกลี่คิดว่ามันเป็นการจัดฉากอีกครั้งเกลี่ก็เลยจะยิงผู้คนเหล่านั้นครับแต่ทว่าคริสตันก็ได้ห้ามเกลี่เอาไว้ทัน เพราะว่าเธอเห็นว่าคนพวกนี้น่าจะเป็นผู้ที่ลี้ภัยจริงๆ เนื่องจากพวกเขามีเด็กและผู้หญิงมาด้วยครับและในขณะที่พวกเขาลังเลอยู่นะครับจู่ๆรถไฟก็ได้จอดอย่างกระทันหันมีด่านตรวจของทหารนะครับทำให้ผู้ลี้ภัยและคริสตันตัดสินใจทิ้งปืนของพวกเขาแล้วก็เดินลงไปขอความช่วยเหลือจากพี่ๆทหารครับแต่แม้ว่าเกลี่จะพูดยังไงทางทหารก็ดูไม่เชื่อพวกเขา และไม่รับฟังความเดือดร้อนของพวกคริสตันสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งในตอนนั้นผู้ลี้ภัยก็ได้เปิดเผยตัวเองว่าเขานั้นคือผู้ล่าก่อนที่เขาจะหันมาพูดเยาะเย้ยเกลี่ครับและแล้วมันทำให้เกลี่โกรธขึ้นมาเป็นฟืนเป็นไฟครับและเกลี่ก็ได้ผลักชายคนนั้นและได้เอาระเบิดยัดเข้าไปในกางเกงของชายคนนั้นครับเพียงไม่กี่วินาทีครับระเบิดก็ได้ทำงานร่างของชายคนนั้นครับแหลกสลายระเบิดเป็นจุนไปเป็นปุ๋ยเลยทีเดียวครับจากนั้นนะครับคริสตันก็ได้ถูกแยกตัวออกจากเกลิเธอถูกทหารพาตัวไปยังศูนย์บัญชาการก่อนที่เธอจะเล่าสิ่งที่เธอไปเจอให้พวกทหารฟังครับในขณะเดียวกันครับคริสตันก็ได้รู้ว่าขณะนี้เธอได้อยู่ที่โครเอเชียทางด้านทหารที่ได้ฟังเรื่องราวของเธอเขาก็เรียกดอมคนที่ถูกลักพาตัวเหมือนกันกับคริสตันจากนั้นนะครับพวกทหารก็ได้ทำการติดต่อสถานทูต ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีครับก็มีชายชุดสูทขับรถมารับพวกเขาเพื่อไปยังสถานทูตของสหรัฐอเมริกาครับระหว่างที่ทั้งสองอยู่ในรถ ชายชุดสูทก็ได้บอกว่าบางทีพวกเขาก็โดนจับมาอาจเป็นเพราะไปทำอะไรไม่ดีมาก็ได้ชายชุดสูทพูดจบปุ๊บคริสตันรู้ทันทีเลยครับว่าชายชุดสูทคนนี้คือพวกคนรวย เขาก็เลยกระโดดถีบชายชุดสูทออกนอกรถครับ และเธอก็ได้เข้าไปขับแทนแล้วขับรถถอยหลังไปเหยียบหัวชายชุดสูทจนตายครับดอนที่เห็นแบบนั้นเขาก็โมโหมากครับที่เธอทำอะไรตามใจตัวเองแต่แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนใจครับเมื่อเขาได้เห็นว่าศพของเกริโดนปักหัวอยู่บนรถคันนี้ในตอนนั้นคริสตันก็ได้พบแผนที่ในรถครับก่อนที่เธอจะรู้ทีหลังว่าในเกมนรกนี้มีเพียงเธอกับดอนเท่านั้นครับที่ยังรอด ดอนที่รู้แบบนั้นเขาจึงเสนอให้คริสตันขับรถออกไปหาที่ปลอดภัยครับ แต่ทว่าคริสตันกลับปฏิเสธโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ เพราะว่าความต้องการของเธอในตอนนั้นก็คือ การไปแก้แค้นพวกที่พาเธอมาที่นี่ ทางด้านผู้ล่าที่เหลือรอดนะครับ พวกเขาก็กำลังนั่งรอรถที่ชายชุดสูทคนนั้น พวกเขาก็กำลังนั่งรอรถครับ อย่างสบายใจ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า เพื่อนของพวกเขาก็ได้ตายไปแล้ว ในตอนนั้นนะครับ พวกเขาต่างลดความระมัดระวังตัวไปอย่างมากเลยครับ จนกระทั่งคริสตันนะครับ ได้ใช้โอกาสนั้นทำการลอบฆ่าคนคนหนึ่งได้สำเร็จครับ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเดินออกไปยิงกระต่ายครับ และไม่ทันระวังตัวโดนคริสตันเฉือนเลยครับ ระหว่างนั้นนะครับคริสตันก็ได้ปล่อยหมูที่เก็บไว้ระหว่างทาง เข้าไปในหลุมหลบภัยของผู้ล่าครับ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จนผู้ล่าไม่ทันสังเกตว่าคริสตันได้บุกมาจนตัวแล้ว เธอจัดการยิงปืนใส่ผู้ล่าตรงที่จุดตายของแต่ละคนครับ ถึงแม้ว่าพวกมันจะมีจำนวนมาก แต่ทว่าความสามารถของคริสตันคนเดียวก็สามารถเอาชนะมาอย่างง่ายดายครับ โดยที่ดอนไม่ได้ลงสนามเลย จากนั้นนะครับคริสตันจัดการกับผู้ล่าหมดแล้ว จู่ๆก็มีเสียงวิทยุสื่อสารครับ ดังขึ้น มันคือเสียงของอาทิน่าครับ ที่กำลังถามดอนว่าดอนฆ่าคริสตันได้ไหม นั่นทำให้คริสตันเล็งปืนไปที่ดอนครับ เมื่อเธอสงสัยว่าดอนคือพวกเดียวกันกับผู้ล่า แต่ดอนกลับปฏิเสธไปว่า เขาไม่ใช่พวกมัน พร้อมกับบอกคริสตันว่าเธอกำลังโดนปั่นหัวแล้ว แต่ทว่าดอนไม่ยอมวางปืนลงตามที่คริสตันบอกครับ นั่นทำให้คริสตันไม่เชื่อใจดอน และคริสตันก็ได้ยิงปืนไปที่ดอนจนเสียชีวิตครับ จากนั้นคริสตันก็ได้เข้าไปคุยกับทหาร ที่เป็นผู้ล่าที่ยังไม่ตายครับ เธอบอกว่าเธอเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน ไม่น่าล่ะเธอถึงเก่งทีเดียวเชียว นอกจากนี้นะครับคริสตันได้ข่มขู่จ่าทหาร เพื่อที่จะหาเบาะแสของอาชิน่าครับ และเหตุการณ์ก็ได้ย้อนกลับไป1 ปีก่อนหน้านั้นครับ ก่อนที่ผู้ล่าในตอนนั้นกลุ่มของพวกเขานะครับ พูดเกี่ยวกับเกมการล่าคนในกลุ่มแชทครับ อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว เลยไม่รู้ตัวเลยว่าเรื่องขำขันในครั้งนั้น จะกลายเป็นข่าวที่มีมูลทำให้พวกเขาโดนไล่ออกจากงานทั้งหมดเลยครับ ซึ่งสาเหตุที่ข่าวลือนั้นก็มาจากแชทหลุดนั่นเองครับ จนมีคนเอามาเผยแพร่ในโลกและในที่สุด คนบางกลุ่มก็ได้เชื่อว่าเกมการล่านี้มีอยู่จริงทำให้คนในแชทถูกผู้บริหารไล่ออกจนหมดเลยครับ และว่ากล่าวอย่างรุนแรงที่ทำพฤติกรรมแบบอย่างไม่เหมาะสมครับ ถึงแม้มันจะเป็นแค่เรื่องล้อเล่นนะครับ แต่มันก็ส่งผลถึงภาพลักษณ์ของบริษัทจากการที่อาทิน่าและเพื่อนๆโดนไล่ออกในอาทิตย์นั้น พวกเขาจึงมีความแค้นครับกับพวกที่โพสต์ข้อความที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเขา และก็ดูเหมือนว่าอาทิน่าไม่พอใจกับคริสตันที่เคยโพสต์ด่าเธอมากที่สุดครับ ดังนั้นการแก้แค้นจึงเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาวางแผนจับ 12 คนที่เป็นเหยื่อ มาล่าในเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงครับ กลับมาที่ปัจจุบันครับ ในที่สุดคริสตันก็ได้เดินทางมายังบ้านของอาทิน่าครับ ก่อนที่เธอจะได้รับอนุญาตให้เข้ามาในบ้าน เมื่อคริสตันได้เดินเข้ามาในบ้านพักของอาทิน่านะครับ เธอก็ได้พบกับอาทิน่าที่กำลังยืนรออยู่ครับ ในตอนนั้นอาทิน่าได้เล่าประวัติของคริสตัน ที่เธอเป็นนักสืบออกมาทั้งหมดพร้อมกับบอกเหตุผลที่เธอสร้างเกมนี้ขึ้นมาครับ เพื่อแก้แค้นพวกที่ชอบดูถูกคนครับ แต่เมื่อคริสตันได้ฟังความจริง เธอกลับบอกอาชิน่าว่า อาชิน่าทำพลาดอย่างแรง เพราะเธอจับคริสตันมาผิดคนครับ ดูเหมือนว่าประวัติของคริสตัน ที่อาชิน่าเล่ามามันไม่ใช่เธอเลยครับ ซึ่งทางด้านของอาชิน่าก็ไม่ฟังคริสตัน เพราะเธอคิดว่าเธอกำลังปั่นหัวอยู่ หลังจากนั้นคริสตันก็ได้เปิดฉากต่อสู้เลยครับ ก่อนที่ทั้งสองคนที่มีฝีมือเก่งกาจจะเริ่มต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ทั้งคู่ตะลุมบอนจนได้รับบาดเจ็บกันไปครับ ทางด้านของคริสตันก็โดนมีดแทง ในระหว่างที่คริสตันกำลังเสียเปรียบอยู่นั้นนะครับ คริสตันก็ได้หากระจกที่อยู่ตรงหน้า แทงเข้าไปที่หน้าท้องของอาชิน่าและได้แทงเข้าไปที่หลังของอาชิน่าครับ เรียกได้ว่าหากดูจากภายนอก คนทั้งสองต่างสะบัดสะบอมไปพร้อมๆกันครับ และในขณะที่อาชิน่ากำลังจะตายนั้น เธอก็ได้ถามถึงสิ่งที่ค้างอยู่ในใจว่า เธอจับมาผิดคนจริงๆหรือเปล่า คริสตันตอบอาชิน่าว่า ใช่ อาชิน่าจับมาผิดคนจริงๆครับ หลังจากที่อาชิน่าตาย คริสตันก็ได้ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งหน้าทำแผลให้ตัวเองครับ ก่อนที่จะจูงสุนัขของอาชิน่าไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัวในขณะนั้น ในตอนนั้นคริสตันได้บอกกับนักบินกับแอร์โฮสเตสว่าเธอได้จัดการกับเจ้าของบ้านไปแล้ว ก่อนที่เธอจะบอกให้นักบินบินไปส่งที่อเมริกาครับ ขณะที่รอเครื่องบินออกอยู่นั้นคริสตันก็ได้เรียกแอร์มากินข้าวด้วยกันอย่างสบายใจ และหนังก็ได้จบบริบูรณ์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการสปอยหนังเรื่อง The Hunt เกมล่าคน จับฆ่าล่าโหดหนังเรื่องนี้นะครับ ได้คะแนน IMDb 6 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหนังเรื่องนี้ หรือการสปอยหนังแนวนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจผม ด้วยการกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสปอยหนังในเรื่องไหน เพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ